Bangkok Thailand อยู่กรุงเทพจะไม่มีคำว่าเบื่อคำว่าเหงา เพราะว่ามันจะมีอาหารให้เรากินจิบจิบจับจับรู้สึกอารมณ์ดีไปเรื่อยๆนะอืมหลายอย่างกินไปเรื่อยๆจับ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 ขนมครกมีหลายหน้าอยู่จ้า มีข้าวโพดฟักทอง แต่ไปดาชอบต้นหอม อันนี้ไข่ออนเซน ถ้าใครต้องการอาหารเพื่อสุขภาพเข้าไปในเอ่อ convenience store เนี่ยเขาก็จะมีพวกไข่ต้มไข่ออนเซนขายให้นะอันนี้อยากจะนำเสนอ เขาเรียกอะไรกระเพาะไก่ทอดเหรอ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อะจ้ะ ถุงละสิบบาทได้เยอะด้วย อร่อยมาก อืม เอามากินกับส้มตำก็ได้นะอืม เดี๋ยวมาดูไข่ออนเซ็นนะ โอ้มันกับไข่ต้มธรรมดาเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้มันสุกจ้ะ ก็ดีแล้วไปที่มาสุกๆนี่แหละ <laughs> เขาก็มีน้ำซอสให้พี่น้องเนาะไม่ต้องกินให้ดูหรอก <laughs> ดีเลยที่มันสุกเคยย่านแต่ไข่ดิบมันละพี่น้อง <laughs> อันนี้นี่ของแซ่บแท้อืมอืมปรีดีพนมยงค์สิบสี่อยู่ติดเซเว่นนะแยกสามร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็เห็นเขาขายทุกวันเนี่ย ไม่เห็นเขาหยุดเลยมีแต่คนบ่นว่าให้เยอะกินหมด แต่ผู้ชายอ่ะชอบมากินเพราะเขาแถวกินเลยนะพี่น้องเชียร์เลยเด้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเนี่ยซอยปรีดีสิบสี่ติดกับเซเว่นเลือดไก่ต้มไม่อั้นผักไม่อั้นมะระไม่อั้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็ให้เยอะด้วยของดีต้องบอกต่อถุงละสิบบาทกินจนล่าพี่น้องกินจนอิ่ม บางทีมันก็นึกอยากก็ซ้องเลยพี่น้อง ไปได้ให้กินทุกอย่าง เขาไม่ต้อง <laughs> คิดแนวคิดเล่น <coughs> เอาติดคอเดี๋ยว ขนมครกก็กินตั้งแต่ยืนอยู่ร้านเขาแล้วพี่น้อง หอม มัน หวานตาม ไม่ใช่หวานนำนะ แต่บางเจ้าเขาทำหวานนำอ่ะ อืม อืม กินเผื่อด้วย ขอบคุณหลายๆมาเยี่ยมชมจ้า Thanks everyone. Bye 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 bye.